สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์ การเกษตรครับ ใกล้เข้ามาแล้วน้อง มันยาวหลายจนย่างนำบ่ทันพี่น้องรถ เดี๋ยวรถคันนี้สิเข้าไปแทนได้บัดมันเต็มหลังเต่าแล้ว นี่เขาเอิ้นนั่นเฮ็ดไฮ่ขนาดมาตรฐานสากลครับ <laughs> อันนั้นเพิ่นก็สิขับตามมาได้บัดนี้ มันเป็นอ้อยตอครับ แล้วมันได้เร็ว มันเป็นอ้อยตุลานี่สิแล้วซาเดียวมันใหญ่ โอ้ย กล้องอยากเอียงๆ แน่เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันจะถ่ายนำบ่ทัน แล่นนำบ่ทันนะครับพี่น้อง แป๊บเดียวก็เต็ม แป๊บเดียวก็เต็มครับ พู้นหลังเต่าแล้ว ไมโครโฟนก็หลุดซ้ำเด้ว่าหั่น โอ้ย ปรับโฟกัสบ่ได้เลย ขณะนี้นะครับท่านกำลังอยู่ในบรรยากาศในไร่อ้อยนะครับ ของการตัดอ้อยนะครับ โดยรถตัดที่มีชื่อว่าเจ้าออสท็อปนะครับ ก่อนมันสิมาเป็นเคสบ้างพี่น้อง มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามประวัติ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหลาย เคสเขามาซื้อนะครับ แต่ว่าสิเปลี่ยนอิหยังก็ดี ประสิทธิภาพการใช้ของเขานะครับ อะไหล่การซ่อมบำรุงก็หาได้ครับ โอ้ย เหงื่อออกพี่น้องเอ้ย